ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่า น้ำหนักเกินและโรคอ้วนได้กลายเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของประชาชนทั่วโลก ภาวะน้ำหนักเกินเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพและชีวิต ทำให้เกิดความสิ้นเปลือง อันเป็นปัญหาต่อเนื่องทางเศรษฐกิจจากการรักษาพยาบาล หลักการสำคัญในการเอาชนะภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ซึ่งรณรงค์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเครือข่ายคนไทยไร้พุง ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้ดำเนินการในเชิงกลยุทธ์ผ่านเครือข่ายต่างๆ ทั่วประเทศ จากการประเมินผลในเบื้องต้นพบว่ายังมีข้อขัดแย้งในการออกกำลังกาย ลดน้ำหนักต้องทำอย่างไร มีวิธีการอย่างไร ขนาดไหน เพราะผู้ที่มีโรคอ้วนมีหลายกลุ่มอายุ มักมีภาวะการเสื่อมของโครงสร้างร่วมด้วย ซึ่งอาจรุนแรงจนถึงการผิดรูปของส่วนต่างๆ อาทิ ข้อเท้า ข้อเข่า ข้อสะโพก ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างมากในการออกกำลังกาย และทำให้ผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ไม่สามารถทำตามโปรแกรมการออกกำลังกายโดยทั่วไปได้ เพราะยังไม่มีรูปแบบที่แน่นอน หรืออาจยังไม่ได้คำนึงถึงสภาพร่างกายและความปลอดภัยของแต่ละบุคคล วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา มหาวิทยาลัยมหิดล และสมาคมวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย ในฐานะหนึ่งในพันธมิตรหลักของเครือข่ายคนไทยไร้พุง สสส จึงได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อหารูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุด เพื่อจะได้เผยแพร่แก่ประชาชนทั่วไป ในการนี้ได้มีการเชิญแพทย์สาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการออกกำลังกายของประชาชน นักกายภาพบำบัด นักวิทยาศาสตร์การกีฬา อาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ โค้ชผู้ฝึกสอน และผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งมีภาระหน้าที่โดยตรงจากสถานประกอบการ ตลอดจนผู้มีประสบการณ์ให้คำแนะนำด้านการออกกำลังกาย แก่ประชาชนทั่วไป ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อมาร่วมระดมความคิดและประสบการณ์การออกแบบหาข้อสรุปในรูปแบบท่าทาง ความถี่ของการฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ปลอดภัย จากการระดมสมองในการประชุมวิชาการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทุกกลุ่มต่างใช้กำลังสติปัญญา องค์ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ ถ่ายทอดแลกเปลี่ยน และทดลองลงมือปฏิบัติ จนได้ผลลัพธ์ที่ออกมาในรูปแบบของสื่อแสดงเรื่อง ลดพุงอย่างไรให้ได้ผล โดยแบ่งเป็นสี่กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง การออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก ลดพุงในคนปกติ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิตคนึงสุกเกษม เป็นประธานกลุ่ม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ราตรีเรืองไทย เป็นเลขากลุ่ม กลุ่มที่สอง การออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก ลดพุงในผู้สูงอายุ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ ชาญวิทย์โคธีรานุรักษ์ เป็นประธานกลุ่ม และอาจารย์ดอกเตอร์เมตตาปิ่นทอง เป็นเลขากลุ่ม กลุ่มที่สาม การออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก ลดพุงในผู้ที่มีปัญหาข้อเข่า ข้อสะโพก โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ ปัญญาไข่มุก เป็นประธานกลุ่ม และผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑามาศคันธสร เป็นเลขากลุ่ม และกลุ่มที่สี่ การออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก ลดพุงในผู้ที่มีปัญหาปวดหลัง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ สมพลสงวนรังสิริกุล เป็นประธานกลุ่ม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งชัยชวนชัยกุล เป็นเลขากลุ่ม